สวัสดีครับ วันนี้ Apple ปล่อย iOS 18 เวอร์ชัน RC Release Candidate หรือ Beta สุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ โดยมีกำหนดการที่จะปล่อย iOS 18 ตัวเต็มในวันที่ 17 กันยายนนี้ในบ้านเราครับ สำหรับการอัปเดตในเบต้าสุดท้ายนี้มีอะไรใหม่ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 18 เวอร์ชัน Beta เอาไว้ แล้วต้องการอัปเดตเป็น iOS 18 ตัวเต็ม แนะนำให้ข้ามเวอร์ชัน RC นี้ไปก่อนนะครับ เพราะถ้าอัปเดตเป็นเวอร์ชัน RC แล้ว ถ้าเวอร์ชันเต็มมาและมีหมายเลข build เดียวกับเวอร์ชัน RC เราจะไม่เห็นการอัปเดตเป็นตัวเต็มแสดงขึ้นมา เพราะเป็นตัวเดียวกันนั่นเองครับ ถ้าจะอัปเดตตัวเต็มให้ข้ามเวอร์ชัน RC ไปก่อนครับ สำหรับ iOS 18 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 18 เวอร์ชัน RC แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 18 RC macOS 15 RC tvOS 18 RC watchOS 11 RC และ visionOS 2 RC มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iOS 18 Beta 8 เป็นเวอร์ชัน RC ขนาดไฟล์จะใหญ่มาเลยนะครับ เพราะจะอัปเดตทับ iOS เดิมที่มีอยู่ทั้งหมด โดยบน iPhone 15 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 6.98 GB การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปอัปเดตแล้วไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวใหม่ของ iOS 18 RC คือ 22A3354 สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้แม้จะเป็นเบต้าสุดท้าย แต่ Apple ก็ยังเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาครับ แอปกล้องของ iOS 18 มาพร้อมกับความสามารถที่ผู้ใช้รอคอยกันมานาน แต่ไม่เคยทำได้สักที ตอนนี้ทำได้แล้วครับ นั่นคือเมื่อเราถ่ายวิดีโอ เราสามารถแตะปุ่ม pause เพื่อหยุดถ่ายชั่วคราวได้แล้ว โดยบนหน้าจอจะแสดงให้ทราบช่วงเวลาที่เราหยุด และสถานะการหยุด ในขณะที่หยุดนี้ เราสามารถปรับแต่งการตั้งค่าต่างๆ ได้ตามต้องการเลยครับ เช่น การเปิดปิดแฟลช การปรับระดับการซูม การถ่ายภาพนิ่ง ถ้าต้องการถ่ายต่อ สามารถแตะปุ่มชัตเตอร์เพื่อถ่ายต่อได้เลยครับ คุณสมบัตินี้รอกันมานานมาก ตอนนี้ใช้งานได้แล้วครับ ทำให้การถ่ายวิดีโอทำได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น ลดขั้นตอนในการตัดต่อภายหลังได้ ไม่ต้องเอาคลิปไฟล์วิดีโอมาต่อกันภายหลังอีกแล้วครับ ดีต่อใจสุดๆ ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อเราถ่ายวิดีโอที่ 4K 60 เฟรมต่อวินาที หลังจากนั้นเมื่อเราเปิดวิดีโอขึ้นมา แล้วแตะแก้ไข ด้านบนจะมีไอคอนรูปนาฬิกาแสดงขึ้นมา เมื่อแตะเลือก เราสามารถเลือกความเร็วในการเล่นวิดีโอได้ด้วยครับ ระหว่าง 100% ที่ 60 เฟรมต่อวินาที หรือ 50% ที่ 30 เฟรมต่อวินาที โดยเมื่อเลือกความเร็วที่ลดลงแล้ว ในแถบควบคุมการเล่นด้านล่าง จะมีสไลเดอร์แสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกได้ว่าจะให้เล่นช่วงไหนในความเร็วที่ลดลง ปรับแต่งเลือกช่วงได้ตามใจต้องการ นี่เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เจ๋งมากเลยครับ ทำให้เราสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ เพิ่มลูกเล่น ปรับช่วงความเร็ว slow motion ในวิดีโอ เพิ่มเสน่ห์ให้กับคลิปวิดีโอของเราได้ง่ายๆแล้วครับ โดยหลังจากที่ปรับแต่งแล้ว เมื่อเราแตะเมนูรูปจุด 3 จุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เราสามารถเลือกบันทึกเป็นสำเนา รวมถึงแก้ไข slow motion ได้ด้วยครับ ในส่วนของการเพิ่ม Wallpaper ใหม่ ตอนนี้ Wallpaper ของ iPhone 15 ที่หายไปก่อนหน้านี้ ในการอัปเดตเป็น iOS 18 เวอร์ชัน RC Wallpaper ที่หายไปทั้งหมดตอนนี้กลับคืนมาแล้วนะครับ ในแอป Watch เมื่อเราแตะหัวข้อ Gallery หน้าปัด Apple ได้เพิ่มหน้าปัดใหม่ สะท้อนแสงและ Flux มาให้เราเลือกใช้ด้วยครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไปเราสามารถปรับแต่งเลือกรูปแบบการแสดงผลต่างๆ ได้ตามต้องการ อยากได้หน้าปัดแบบไหนไปเลือกตามใจเลือกกันได้ตามสไตล์การใช้งานของแต่ละคนได้เลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS 18 RC Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้าย สัปดาห์หน้าในวันที่ 17 กันยายนในบ้านเรา Apple ก็จะปล่อย iOS 18 ตัวเต็ม และ iPadOS 18 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกอัปเดตกันแล้วครับ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวฟีเจอร์แบบครบๆ จัดเต็มได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ